พี่ขอยิงหัวใจกล้องนี้หน่อยลูก
โอเค
พี่ขอยิงหัวใจกล้องนี้ลูก
ไปเลยค่ะ
โอเค
กล้องมือคนเดียวเลย
ส่งต่อโอเคครับ ไปค่ะพี่อุ๋ยไปเลย ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
สู้นะ
ยิงหัวใจผูกผิวฟรี โอเค insert โอเคนะคะ
ครับ
ลูกนะคะ
ภาพนิ่งนะ
มันค่อนข้างยากในการที่จะแบบ control entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบ ร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงด้วยก็จะทำเต็มที่เพื่อทุกคนเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็แบบ official ก็คือปล่อย spoil การซ้อมของเรามาอย่าง
อือหือค่ะ
อ่ะเราจะมีอะไร spoil สุดท้ายไหมก่อนที่แฟนๆจะได้เจอจริงๆแล้ว
เออน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ละกันหนูว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์กับทุกๆโชว์ เพราะว่า ผ่านกระบวนการคิดมาค่อนข้างที่จะเยอะทั้งตัวเพลงเองแล้วก็ choreograph แล้วก็รวมถึงโชว์ แน่นอนว่าเดือดแน่นอนค่ะ แล้วก็น่าจะสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับทุกโชว์เลยค่ะ
ถ้าส่วนเพลงเนี้ยมันมีแบบความบอกตัวตนเรื่องราวอะไรของเราหรือเปล่า
ก็ หลักๆน่าจะเป็นเกี่ยวกับดอกไม้แหละอยากให้ทุกคนมาแบบวิ่งเล่นในสวนดอกไม้ไปด้วยกันค่ะใช่แล้วก็ได้เห็นทั้ง part ชีวิตเลยแหละว่าแบบ ชีวิตก็มีทั้งความสุขความเศร้าแล้วก็ เป็นความจริงของชีวิตที่แบบเหมือนโลกใบหนึ่งที่มีทั้งต้นไม้ดอกไม้มีบ้านมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโชว์นี้เลยค่ะทุกๆโชว์เลย
ก็แขกรับเชิญที่แบบว่า guest ที่ official แจ้งมาแล้ว เรียกว่าเราจะมีแบบการละครของเราหรือเปล่ารอบนี้
ก็ไม่ได้มีการละครมีเป็นโชว์ที่เซอร์ไพรส์ทั้ง guest นอกค่ายแล้วก็ในค่ายด้วยค่ะ ทุกๆคนก็ น่าจะเซอร์ไพรส์กับพี่ๆทุกคนเลยใช่ทั้งตัว ที่มาฝึกซ้อมกันเมื่อวานก็พี่ๆในค่ายก็น่ารักมากค่ะ แล้วก็ส่วนguest นอกค่ายน่าจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นด้วยกันมาตั้งแต่แรก ๆ ก็จนมาถึงวันนี้ก็ยังนึกถึงสิ่งที่เริ่มต้นอยู่ค่ะ
เอาพอ spoil ได้ไหม guest พิเศษที่มาจากนอกค่าย
ก็ อะไรอะไรที่เข้าวงการมาตั้งแต่แรกๆด้วยสิ่งไหนก็วันนี้ก็จะได้กลับมายืนตรงนั้นอีกครั้งค่ะ
โอ เคงั้นต้องให้แฟนๆรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะพูดถึงหน่อยว่าวันนี้แฟนๆก็ส่งกำลังใจมาเต็มเลยหน้าฮอล
อืม
พี่ฟรีนอยากแบบขอบคุณแฟนๆยังไงบ้าง
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยไม่ว่าจะแบบทั้งอยู่ที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็ทั้งในจอใน Twitter ใน IG ใน LINE Official ทุกๆอย่างคือหนูรับรู้ทุกถึงทุกๆกำลังใจของทุกคนแล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่ เข้าใจยอมรับในทุกๆอย่างที่เป็นฟรีนแล้วก็ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดแล้วก็ enjoy ไปกับ ทุกๆอย่างในชีวิตเลย
อืมค่ะแล้วเราอยากแบบว่าขอบคุณใครอีกไหมเพื่อนๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้
อืม จริงๆขอบคุณครอบครัวค่ะที่อยู่ด้วยกันขอบคุณเบกกี้พี่น้ำเฮงแล้วก็ทุกคนในค่าย Idol Factory เลยที่ พี่ๆ AR ทุกคนเลยที่อยู่ด้วยกันในทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ว่าจะ มีอะไรที่พัดผ่านมาก็จะสามารถข้ามไปด้วยกันแล้วก็ไปต่อ อย่างมีความสุขให้ได้ค่ะ
อ่ะให้พี่ฟรีน spoil โชว์เด็ดมาหนึ่งโชว์ซิที่คิดว่าแบบอันนี้แบบแฟนๆต้องกรี๊ดคอแตกแน่
อ๋อ อู้จริงๆ ห้ามพลาดทุกโชว์ เพราะว่าทุกโชว์หนูแบบว่าใส่เต็มทุกโชว์เลย แต่ว่า ถ้าแฟนๆ น่าจะที่น่าจะชอบน่าจะเป็นโชว์ที่โชว์เปิดเลยค่ะ แล้วก็ โชว์ของ guest ในค่ายละกัน
อืม
ใช่น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะว้าว <laughs> amazing
อ่ะงั้นให้นิยามหน่อยสิโชว์ของเรา
เออ มีทุกอย่างเลยค่ะ แบบว่ากลมกล่อมแน่นอน
อืม อ่ะ โอเคค่ะงั้นให้ฟรีนฝากอีกรอบหนึ่งโชว์
ได้ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะทุกๆคนก็วันนี้ทั้งวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เลยก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมานะคะฟรีนจะเต็มที่ในทุกๆวันเลยค่ะทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้หวังว่าจะมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับโชว์นะคะเจอกันนะคะ see you.